ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บ Show อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปอยู่กันแล้วไปลาบินไปดูสิ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คุยแซ่บ Show ในบ่ายวันศุกร์แบบนี้นะครับชมพู่สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่พีเคสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้องคุยเรื่องนี้ก่อนสำคัญมาก
โอ้โห ต้องพูดเลยค่ะ จริงๆ
<laughs> คือมันเป็นเรื่องมาหลายวันแล้วกับมหากาพย์ของคุณอั้ม พัชราภาแล้วคุณพกคือพกเนี่ยก็เป็นเพื่อนผมด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรียกเขาตามที่ทุกคนเรียกคือไฮโซพกกันละกัน
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสาวนางเอกมอม้านั่นก็คือคุณแมท
ค่ะ
แล้วก็พกเนี่ยได้ออกมาโพสต์ผ่านไอจีถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งเมื่อวานก็ได้มีภาพหลุดนะคะ เริ่มมีชาวเน็ตขุดแล้วนะว่างานปาร์ตี้งานปีใหม่วันที่ 31 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีหนุ่มเสื้อฟ้าคล้ายๆกับคุณพกค่ะ แล้วก็ผู้หญิงเสื้อขาวกำลังหันหลัง ขณะที่เพื่อนๆกำลังถ่ายรูปร่วมกันอยู่ในงานด้วย งานนี้หลายคนก็ยิ่งออกมาเชื่อมโยง เอ๊ะ คู่นี้ยังไงกันแน่
ล่าสุดคุณผู้ชมคุณสงกรานต์เนี่ยก็คือสามีของคุณแมทเนี่ยนะออกมาโพสต์ผ่านไอจีบอกเลยนะว่ามันไปกันใหญ่แล้วข่าวนี้มันไม่มีอะไรน้องๆเขาเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วก็ออกมาพร้อมกับที่พี่เอออกมาสัมภาษณ์อีกด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางด้านพี่เอสุภชัยเนี่ยก็มาให้สัมภาษณ์ว่าพี่เอว่าไง
พี่เอพูดอย่างนี้คือพี่เอเข้าใจว่าในงานมันไม่ได้จูงกันตลอดก็จริง มีการจูงไปเข้าห้องน้ำจูงมาร้านค้า ถามพี่เอเขาก็ว่าไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่าตอนนั้นเลิกกับพี่อั้มแล้ว แต่ว่ามันเร็วไปไหมเพิ่งแค่ 3 อาทิตย์เอง ชาวเน็ตหลายคนก็เลยเห็นด้วยกับพี่เอแสดงความคิดเห็นว่าอ้าวจากใจคง move เร็ว ก่อนที่จะเลิกคือคิดจะ move ไวอยู่แล้ว ไม่ใช่เลิกแล้วค่อย move มันก็เลย move เร็วหรือเปล่า หรือว่าถ้าเขาเลิกกันแล้วก็ไม่ผิดไหมอ่ะจะ3 อาทิตย์หรือ 3 วันก็เลิกกันแล้ว ก็ว่าประมาณนั้น
งั้นถามน้องสาวพี่ก่อน ชมพู่ว่าสมมติว่าเลิกกันแล้วจริง เลิกกัน3 อาทิตย์แล้วอ่ะ เขาพาน้องหรือพาเพื่อนเลือดจะชอบ
ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำผิดไหม
สำหรับหนูนะแยกความเป็นนักแสดงไอ้ที่เราพูดถึงตรงนี้ก่อนนะเอาเป็นมนุษย์ทั่วไปนะเลิกกันแล้วก็คือจบความสัมพันธ์เราสามารถเปิดใจกับคนใหม่ได้ตลอดอันนี้ถ้าในมนุษย์ทั่วไปนะชมพู่ถือว่าไม่ผิดแต่ว่าในกรณีนี้หลายคนก็เริ่มออกมาให้ความคิดเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรก็เป็นเพื่อนกันนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างที่ทุกคนกำลังคอมเมนต์กันอยู่
จริง จริง หลังจากนั้นนะครับด้านน้องสาวของสงกรานต์เนี่ยคุณแจนออกมาโพสต์นะครับฟาดคนปล่อยข่าวระแกคุณแมทว่าสงสารอะไรก็โยงนางมาเกี่ยวด้วยทั้งหมดเลยซวยสุดจริงๆความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคนปล่อยข่าวเนี่ยระแกคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีบาปบุญคุณโทษมันมีจริงทำอะไรเดี๋ยวก็ได้มันกลับไปหากับตัวเองหมดเลยรู้ไหมว่ากรรมเนี่ยไม่ต้องไปรอชาติหน้าเดี๋ยวนี้กรรมมันติดจรวดอันนี้เรื่องจริง
อันนี้ออกตัวแทนเลยนะทางด้านสาวแมทเองนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวสยบดราม่ากับการโพสต์รูปพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเตชะณรงค์นะคะกับการอวยพรวันเกิดให้กับน้องสาวคุณสงกรานต์บอกเลยว่ารูปนี้นะสยบทุกข่าวลือเลยอย่างเช่นเมื่อวานซืนได้ข่าวมาว่าไปพบคุณพ่อคุณสงกรานต์แล้วล่าสุดรูปที่เป็นภาพรวมวันเกิดก็ออกมาทำให้ย้ำชัดว่าความสัมพันธ์เขายังคงอยู่
เมื่อกี้ทีมงานกระซิบมาว่า คุณพี่พีเคเมื่อกี้เรียกผิดเรียกสามีคุณสงกรานต์เป็นแฟนสงกรานต์เป็นแฟนคุณแมท
อ๋อเขายังไม่ได้แต่งไม่แต่ง แฟนจ้ะ
ทางด้านคุณอั้ม พัชราภาเนี่ยก็ไม่ได้มีการโพสต์การเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับแต่ก็มีการออกมาโพสต์เรื่องโทรศัพท์เขาบอกว่าสรุปโทรศัพท์พังทั้งสองเครื่องดับดับบ้างติดติดบ้างติด3ทีดับ3นาที
ค่ะ
ไลน์ข้อมูลก็หายต้องใช้คุยไลน์ใน iPad แทนตอบช้าก็ขออภัย iPad ใหญ่เท่าคอมยกไปไหนไม่สะดวกครับ
นะคะอ่ะทุกคนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะและยังไงพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทั้ง3ท่านด้วยตอนนี้นะทุกคนนะคุณพกคุณแมทได้โพสต์ละคุณสงกรานต์โพสต์ละเหลือคุณอั้มยังไม่ได้ชี้แจงเรื่องนี้แต่เขาจะมีคิวไปออกงานวันที่23 มกราคมนี้เชื่อว่าวันนั้นน่าจะมีการแถลงแต่ว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขานะถ้านักข่าวที่ไม่สัมภาษณ์ก็เป็นสิทธิ์ว่าจะตอบหรือไม่ตอบเรื่องนี้ก็ได้ก็ต้องรอลุ้นกันนะจ๊ะ
จริงๆหนึ่งข่าวที่ก็คือคุยกับทีมงานหลังกล้องเขาบอกว่า แมทกับสงกรานต์เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงซึ่งล่าสุดก็เพิ่งถ่ายรูปกันไม่ใช่เหรอ
แค่ ถ่ายรูปกับครอบครัวแต่ในภาพที่ครอบครัวนั้นนะไม่มีคุณสงกรานต์อยู่ได้ข่าวมาตังหงิดตังหงิดว่ามีการงอนกันตามภาษาคู่รักในช่วงที่คุณแม่ไปทำร้านไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเหนื่อยมีการโพสต์แล้วก็มีการงอนกันเล็กน้อยแต่ว่าความสัมพันธ์ยังคงอยู่ไม่อย่างนั้นคุณสงกรานต์นะจะไม่ออกมาโพสต์หรอกว่าเฮ้ยเรื่องไปกันใหญ่แล้วเขาเพื่อนกันทั้งนั้น
อ๋อ จริง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเอาจริงเวลาเราอ่านข่าวอย่างเงี้ยนี่ก็คือน้องแล้วก็เพื่อนเราทั้งหมดที่
ใช่
รู้จักกันมานานมากแล้ว
ค่ะ
ณตอนนี้ก็ปล่อยให้เรื่องมันเป็นไปบอกได้เลยว่าสำหรับแฟนๆนะแฟนคลับทั้งคู่รอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ใช่
แล้วก็ฝากไปถึงทั้งแมทด้วยสงกรานต์ด้วยคุณพกคุณอั้มยังไงก็เพื่อนเราทั้งนั้น
ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้องมีสติในการออกความคิดเห็นนะเพราะว่าจำไว้ก่อนนะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ใช่
เราไม่ใช่คนใกล้ชิดพวกเขาดังนั้นจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยอยู่ตรงกลางให้กำลังใจดีที่สุดอย่าเพิ่งขวาสุดซ้ายสุดเพราะว่าจะเม้นอะไรคิดถึงเงินในกระเป๋าด้วยนะคะ
ใช่
จริงๆในช่วงนี้นะ
<laughs> สมัยนี้มันฟ้องกันได้แล้วเขาได้ตังค์กันด้วยนะจ๊ะเอาบอกไว้อย่างนี้นะ
อ่ะใช่ ค่ะ จ้ะ
มาแขกรับ
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้วนะครับ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ